สำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละมีหลายจุดครับที่เราจะต้องดูแลรักษาแล้วก็ตรวจเช็คตามระยะ และส่วนที่เหมือนเป็นหัวใจของระบบขับเคลื่อนของมอเตอร์ไซค์เลยก็คือสายพานครับมีหลายจุดเรื่องของความรู้การใช้งานการตรวจเช็คคราวนี้ผมจะพาไปพบกับผู้เชี่ยวชาญ ปกติเราอาจจะพบเขาในเรื่องของการตกแต่ง modify แต่คราวนี้เราจะได้มารู้กันครับว่า การที่เราจะใช้รถการตรวจเช็คสายพานมีจุดไหนบ้างพบกับคุณจอห์นไรเดอร์เลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับพี่จอนโอ้โห
ไม่ต้องเตรียมกันนะครับ เราเตรียมกันมาแล้ว
แม่
<laughs> อ่ะวันนี้จะมาเรื่องอะไร
เรื่องสายพานครับพี่
เรื่องสายพาน
ใช่เพราะว่า เวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
เราใช้รถอุปกรณ์หลายๆจุดที่เราจะต้องดูแล
อืม ครับผม
ส่วนของสายพานผมว่าเป็นชิ้นหนึ่งที่มันอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถมองเห็นได้
ถูกต้องครับ มันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนนั้นพลาดสำหรับคนที่ซื้อรถออโตเมติกมา แล้วไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องดูแล
อ่าฮะ
สุดท้ายพอมันพังคุณก็โทษว่าของเขาไม่ดี
พอถ้าเกิดเป็นรถสำหรับโรงงานคนใช้งานปกติสายพานเป็นชิ้นหนึ่งที่มีอายุแล้วต้องตรวจสอบก่อนถึงอายุด้วย
ครับ ภายในชุดข้างเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสายพานก็เป็นส่วนหนึ่งของอันนั้น
อือฮึ
รถคันนี้ลูกค้าขี่แล้วบอกว่ามีอาการคือ รอบมา2เสียง
อือฮึ
เหมือนกับรถมี2เกียร์
อ่าฮะ
ทั้งนั้นที่จริง ๆ แล้วรถคันนี้คือรถออโตเมติก อารมณ์คือป๊อดนี่คือแบบออโตเมติกฮะอ๋อ
อ่าฮะ
แต่ของลูกค้าที่เขาแจ้งมาคืออ๋อ
อ๋อ
เหมือนกับมี2เกียร์
อ่าฮะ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 
นึกออกไหม ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นที่เรื่องของชุดข้างเป็นหลัก เวลาที่เรารื้อดูเราก็ต้องดูทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าในห้องของชุดสายพานเนี่ยมันมีมากกว่าสายพาน
ครับ
มันมีชุดของชามหน้า
อือฮึ
มีชุดของคลัตช์อะไรอย่างนี้ แต่เรามาดูกันแล้ว
ครับ
ประเด็นของมันคือสายพานลูกค้าครับ
นี่คือ ใช้จริงเลยแกะจริงเลย
เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองแบบเผินๆเนี่ย
ครับ
เอาง่ายๆสุรมิตรดูด้วยตาในฐานะเล่นรถยนต์
ครับ
อุ้ยใช้ได้ไม่เห็นแตกลายงาเลย
อ่า
ถูกไหม
เพราะปกติพอเราตรวจสภาพสายพานสมมติเปิดข้างมาเราก็จะดูแบบพลิก
พลิกดู
ดูว่ามันแบบแตกร้าวไหม ดูว่าขอบอะไรพวกนี้ผ้าใบมันแบบหลุดลุ่ยออกมาหรือเปล่า
ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยลองดูดิว่า มันเสียหายไหมด้วยตาของคนเล่นรถยนต์
ถ้าอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเงาเงาเป็นนิดนึง
แค่เงาเงาแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงมันคือดูปกตินะ
แตกไหม
ไม่แตก
ยังไม่แตก
ทุกอย่างดีหมดบอกเลยว่าหลายคนไม่ทราบ
อ่าฮะ
สุรมิตรลองดึง อย่างนี้ ได้ยินเสียงไหม
อ่าฮะ
แป๊ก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 
คืออันนี้มัน
มันดังเหมือนกันนะ
ใช่
แต่อันนี้มันมีอารมณ์ยืดๆหน่อย
ใช่
ความหมายคือสายพานของลูกค้ายืด ถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงยืดล่ะเพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุการใช้งานของสายพานทั่วๆไปเนี่ย 25,000 โล
ครับ
ตามสเปคเลย 20,000 ถึง 25,000 โล
อ่า
สบายๆแน่นอนไม่ขาด
อ่าฮะ
แต่เผอิญรถลูกค้าเป็นรถที่มีการ modify เกิดขึ้น
อ๋อ
พอมันมีการ modify เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าเหนื่อยสุดคือภาระของสายพาน ตัดมาที่รถคันนี้ครับ รถผมเองครับ แกะเอาไว้ให้ดูกันแล้วนะครับ อย่างแรกก่อน Yamaha X-Max ก็เป็นรถในคลาส
ครับ
300 หรือ 350 cc ที่เป็นลักษณะของ
อือฮึ
Big Scooter เหมือนกัน
ครับ
และก็ใช้ Mitsuboshi เหมือนกันด้วย เมื่อกี้นี้เราพูดว่า เอ๊ะ แล้วทำไมรถของลูกค้าถึงมีปัญหา ก็เพราะเนื่องจากว่ารถของลูกค้ามีการ modify ถูกไหม
ครับ
เรามาดูกันเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
ครับ
ปกติถ้าเกิดว่าคุณขี่ปกติทั่วๆไปเนี่ย อายุของการเปิดฝั่งข้างเนี่ยมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย25,000ค่อยมาเปลี่ยนสายพานทีไม่ใช่
อือฮึ
8,000 โลครับ เปิดมาปั๊บคุณจะเห็นเลยว่า ภายในเนี่ย
อ่า
สกปรกไหม
ครับ
สึกหรอไหม ตัวอย่างเช่น สิ่งที่ทำให้สายพานเส้นนี้เนี่ยของลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยมันพังได้ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวของชุดหน้าหรือว่าชุดชามหน้าไป เพื่อให้มันมีการบีบสายพานให้มัน เล็กลง พอมันเล็กลงมันสามารถที่จะดันขึ้นได้เร็วขึ้น พอมันเร็วขึ้นปั๊บเนี่ยสายพานมันทำงานหนักกว่าเดิม
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้สายพานยืดนั่นเองเพราะว่าโดยเดิมๆเนี่ยรถทั่วไปที่เป็นสกูตเตอร์ธรรมดาเนี่ย
ครับ
สำหรับคลาส300ถึง350 มันจะวิ่งได้ประมาณ
ครับ
150นั่นเอง
อ่าฮะ
150ถึง 155 เพราะมันถูกล็อกเอาไว้ด้วยองศาของชามในการที่จะทำให้สายพานขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้
ครับ โอ้พอเร่งปุ๊บผมเห็นไอ้ตัวนี้มันเบียดเข้ามาชัดเจนเลย
มันเบียดเข้ามาเพื่อที่จะบีบให้สายพานเนี่ยมันมีการขึ้น
อ่าฮะ
มันบีบแล้วขึ้นได้แค่ในระดับหนึ่งเพราะว่าทางค่ายรถเขาล็อกเอาไว้
ครับ
มันก็เลยวิ่งได้แค่นั้น
อ่าฮะ
คนไทยก็เลยทำการปรับให้มันขึ้นได้สุด โดยการบีบองศาหน้าชาม หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ถามว่าใครเหนื่อยสุด
ที่ทำทั้งหมดเลยเนี่ยไอเนี่ยมันลงอยู่ตรงนี้หมดเลย
สายพานมันเหนื่อยสุด
<laughs> อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตามสเปคของรถเนี่ย20,000 25,000 โลไม่ทำอะไรเลย
ครับ อืม
สายพานเดิมอยู่รอด
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการ modify สายพานเทพแค่ไหนเนี่ย
ครับ
คุณก็ไม่รอด
อืมอืมอืม
15,000 โลก็อาจจะขาดได้แล้ว
ในรายละเอียดของสายพานที่ถูกออกแบบมามันจะมีแบบข้างนอกมีร่องกับข้างนอกเรียบอันนี้แล้วแต่รุ่นของ OEM
แล้วแต่รุ่นถูกต้องครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะบอกว่าไอ้สายพานอันเนี้ยมันคุณภาพสูง
ครับผม
แล้วมันใช้งานได้ดี
สิ่งที่มิตซูโบชิให้มาสำหรับการใส่สายพานที่ชัดเจนคือสัญลักษณ์ลูกศร
อันนี้สำคัญเลยนะ
สำคัญครับ
มันจะต้องมีทิศทางที่มันจะหมุน
รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ
ชุดขององศา จะไปในทิศทางเดียวกัน
ถ้าเกิดกลับทางนี่มันมุมมันจะเปลี่ยนนะ
คนละเรื่องนะ ถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณกลับทางปั๊บหมายถึงลูกค้าไปใส่แบบว่าไปเจอร้านบางร้านเฮ้ยเหมือนกันแหละสายพานไม่แบบไม่ต้องสนใจหรอกไปใส่กลับข้างปั๊บ องศาที่เคยบีบเอาไว้เพี้ยนแล้วครับ
ครับ ครับต้องบอกว่าชามมันมีมุมอย่างนี้
มันมีมุม 14 องศา
แล้วก็มันแนบเข้ามา
อีกข้างหนึ่งอาจจะ 13 องศา
ครับ
ดังนั้นมิตซูโบชิเขาก็เลยทำมาให้เห็นว่าเป็นลูกศรสัญลักษณ์ชัดเจนว่าเวลาที่คุณถอดเปลี่ยนคุณจะต้องทำตามลูกศรนี้
อือฮึ
ข้อที่ 2 คือตัวของสายพานมิตซูโบชิอันนี้ผมชอบมากเลยก็คือว่าเขาจะมีแบบว่าเป็นรหัสชัดเจนเลยว่าอันนี้สำหรับรุ่นไหน เพื่อกันร้านอะไรหยิบผิด
แต่นี้ใส่ part รหัสรุ่นไว้ให้ด้วย
เอาง่ายๆเนี่ยดูด้วยตา2เส้นเนี่ย
ครับ
ดูด้วยตาเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่พอเอามามองจริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
ความกว้างก็ไม่เท่านะ
อุ้ยเออใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ความยาวก็ไม่เท่านะ
อ่าฮะ
ซึ่งซื้อไปผิดใส่ไม่ได้นะ
ใช่ เกมฮะ
เกมนะแล้วก็เรื่องต่อมาคือเรื่องของความทนทาน
ฮะ ครับ
ไอ้ตัวที่เป็นสายผ้าต่างๆพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสายพานแต่ละยี่ห้อจะใส่ตัวของวัสดุหรือว่าวัตถุดิบอะไร
จริงๆ ถ้าเกิดเราย้อนไปดู background หรือว่าความเป็นมาของมิตซูโบชิเนี่ย
ครับผม
อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์มาร้อยปีแล้วครับในฝั่งของรถยนต์เนี่ยเรื่องของตัวสายพานเนี่ย
จริงพี่ ครับ
timing belt สายพานหน้าเครื่องต่างๆ
เขามีมานานแล้ว
อายุแบบ 80,000 ถึงแสนกิโลก็มี
ถูกต้อง
อยู่แบบยาวๆ แต่ว่าพอเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยไอความเครียดในการทำงานกับมุมในการที่จะรับแรงเนี่ยมันเยอะมาก
มันเยอะ แต่ไอ้นี่คืออะไรหมุนด้วยบีบทางบีบทางบีบทางเครียดมันถึงทำให้สายพานพังเร็วนั่นเอง
อ่าฮะ แต่ด้วยประสบการณ์แล้วก็เรื่องของการใช้งานวัสดุต่างๆ การออกแบบเนี่ยมั่นใจได้ แล้วถ้าเกิดไปดูแบบสายพานยุคใหม่ที่เขาโฆษณากัน
สายพานเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความหนากว่ากันเนี่ยจุด 2.3 วิ่งก็เพี้ยนแล้วเพราะว่าหน้าการบีบสัมผัสของตัวชาม CVT เนี่ยมันบีบแล้วรู้สึกเลยครับสายพานราคาถูก
รู้สึกเลยฮะ ครับ
ถามว่ามันพอใช้ได้ไหมพอใช้ได้แต่ว่า performance ของมันรับรองได้เลยว่าสู้ของที่เป็น เนี่ย OEM อย่างนี้ไม่ได้
ถ้าคนใช้งานปกติแบบนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าไม่เปิดไม่เช็ค อาการความรู้สึกที่จะค่อยๆเจอเริ่มต้นที่เป็นสัญญาณบอก
ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เปิดประมาณ 8,000 โล
ครับ
คุณจะรู้ไหม ว่าสายพานคุณหมดสภาพแล้ว
ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ดูแลเลยเปิดออกมาฝั่งของชาม
ครับ
CVT เม็ดคุณสึกไหมมันมีเม็ด
ครับ
roller ด้วยเม็ดสึกก็ทำให้รถมันลั่นรอบมันลื่น
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอรอบมันลื่นปั๊บคนก็โทษสายพานอีกว่าสายพานผิดสายพานลื่น
อ๋
จริงๆไม่ใช่เป็นเพราะว่าเม็ดของคุณมันสึกหรอถูกต้องชุดข้างหลังที่เป็นชุด
อ อ่าฮะฮะ ข้างในอ่าฮะ ครับ
CVT ของชุดคลัตช
ครับ
คุณหมด เพราะว่าคุณไปใส่คลัตช์ซิ่งมาแล้วมันกินหมดเลย
อืม อือฮึ
วิ่งแล้วมีแต่เสียงรอบ
ครับ
โทษสายพานอีกว่าสายพานลื่น
อ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไปแต่งเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่
อ่าฮะ
8,000 โลคุณไม่ใส่เลยไม่เปิดเลย
ครับ
25,000 โล พังสิครับ
อ่า
มันพังก่อนแล้วเพราะอะไรมันขาดเพราะมันมีความเครียดมันดึงตึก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 
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นสายพานขาดอยู่ในนี้ครับทุกคนบอกว่าโอ๊ยปกติไม่มีปัญหาหรอก
ก็ขาดก็ขาดไม่น่าเป็นอะไร
อย่าลืมนะครับมันคือยางนะ
ครับ
ถ้ามันขาดมันจะไปอยู่ไหนครับ
ก็ยังต้องอยู่ในห้องเกียร์นี้อยู่
ถูกต้องแล้วสุรมิตไม่คิดหรอว่าเพื่อนๆที่แบบว่าทนใช้สายพานแบบว่าเกินอายุไปอ่ะถ้ามันขาดแล้วมันวิ่งเข้าไปอยู่ติดอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ โอ้โห
มันคือข้อเหวี่ยงอ่ะ
อ่า
ถ้ามันติด
อยู่ดีๆเครื่องลูกสูบกำลังหมุนเป็นพันรอบ
บึ้ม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 เป็นพันรอบอ่ะ 7,000 รอบแล้วกันรถพวกเนี้ย
แล้วมีอะไรไป แล้วมีอะไรไปขัดมัน
ขาดปึ๊ก ทำไงอ่ะ
ก็คนขับน่าจะ
<laughs> รถหยุดนะครับรถหยุดก็คือรถมันล็อกเลยเพราะว่าตัวของสายพานมันไปขัดตัวของ
<laughs> ครับ ครับ
ชุดข้อเหวี่ยงอย่างเช่นมิตซูโบชิเนี่ยเขาจะกำหนดมาเลยเช่นรถรุ่นนี้ 20,000 โล
ครับ
25,000 28,000 ถ้าเดิมๆ
อืม
ถือว่าปลอดภัยแน่นอนเขารับประกันแต่อย่าลืมนะครับสายพานมันอยู่ได้แต่อย่างอื่นมันอยู่ไม่ได้นะครับคุณก็ต้องทำการแก้ไขมันด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาสายพานไปใส่รถซิ่ง
ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ
แน่นอน 20,000 ถึง 25,000 โลที่เขา warranty มาไม่มีทางถึง
และสายพานมิตซูโบชิสำหรับตัวรถจักรยานยนต์ออโตเมติกก็มี 2 ประเภทด้วยกัน สายพานแบบ RCVS ซึ่งจะเป็นสายพานที่มีฟันอยู่ทางด้านล่าง เหมาะสำหรับตัวรถที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง คุณสมบัติในเรื่องของการลดเสียง ทนแรงกระแทก โครงสร้างสายพานจะมีฟันอยู่ทางด้านล่าง เพื่อลดการสูญเสียพลังงาน ทนความร้อนและให้การยึดเกาะทำมุมแนบกับชุดมูเล่หรือว่าชามของตัวชุดเกียร์ได้ดี และสายพานแบบ DCVS โดยโครงสร้างสายพานจะมีชุดฟัน 2 ด้าน เหมาะสำหรับการใช้งานกับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่และกำลังแรงสูง ส่วนประกอบของสายพานจะถูกออกแบบให้มีส่วนที่เป็น tension rubber หรือว่าผิวทางด้านบน แกนคอที่เป็นชุดผ้าใบแรงดึงสูง มีส่วนที่เป็น compression rubber และส่วนที่เป็น bottom fabric ทำให้สายพานแบบ DCVS ที่มีฟัน 2 ด้าน ใช้งานได้โดยลดเสียงรบกวน ใช้งานได้ดี มีการลื่นไถลต่ำ เหมาะกับเครื่องยนต์กำลังแรงสูง ทนต่อแรงกระชากและการบิดตัว ทนความร้อนและการใช้งานอย่างต่อเนื่อง อยากให้พี่จอนฝากถึงตัวคนที่จะมาเปิดเช็ค
ครับผม
ใช้เวลาเยอะไหม เปิดเช็คแล้วการเลือกซื้อเลือกใช้สายพาน
ครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเปิดเช็คเร็วไหมทำเสร็จหมดแล้วอ่ะ 10
เฮ้ยคือผมนึกว่าเงียบเงียบไปนี่คิดว่าอ๋อกำลังแบบเตรียมเบิกของที่จะเปลี่ยน
15 นาทีเอง เบิกเสร็จแล้วเรียบร้อย แบบรวดเร็วทันใจนะครับคือก็ยังมีคนอีกหลายคนที่ไม่ทราบว่า ด้านในมันต้องมีการ service ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่
ครับ
สายพานคือสิ่งหนึ่งในนั้นที่คุณต้องทำการเปลี่ยน
ครับ
และถ้าเกิดว่าคุณเลือกสายพานที่มันโอเค รถของคุณก็จะอยู่ได้ยาวๆมิตซูโบชิเป็นสายพานที่มีในเรื่องของการให้บริการเปลี่ยนสายพานเนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะครบทุก segment ของรถในประเทศไทยแล้ว
ยุโรปด้วยก็มี
รถยุโรปรถญี่ปุ่นอะไรมีหมด
ใช่ครับ
ราคาจับต้องได้
อ่า
แบบเวอร์ๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหมด
ครับนะฮะ
warranty ของศูนย์ Honda หรือ Yamaha แล้วคุณต้องออกมาซื้อของข้างนอกแล้ว
ครับ อือฮึ
ซื้อไปเลยครับมิตซูโบชิ
อือฮึ
แท้ๆ
อืม
ถูกกว่าคุณภาพ OEM
มาที่ Johnrider Shop นะครับก็ทำให้ผมได้ทราบเรื่องของสายพานความสำคัญของตัวการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น
อ่าฮะ
automatic นะครับแบบ CVT แบบนี้
ครับ ถูกต้องจะได้รู้ไงว่าอ๋อ CVT รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เอ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ไม่งั้นสู่ลึกไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไง
ไม่เข้าใจครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เดินเข้ามาแบบงงๆเลย
<laughs> เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
<laughs> เคลียร์มากครับแล้วก็เห็นว่าสำคัญมากจริงๆขอบคุณพี่จอนมากครับครับสวัสดีครับ
ถูกต้องครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณขับซ่ามากครับผม
ครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย